สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับปากหวานตลาดสดอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เพิ่งเลิกงานค่ะเพิ่งเลิกงานแล้วก็ลงมาจากอ่า บี ที เอส เมื่อกี้นี้นะคะ ทุกคนเสียง บี ที เอส ก็วิ่งวิ่งอยู่บนหัวนี้นะคะ บี ที รถไฟก็วิ่งอยู่บนหัวเนี่ยค่ะ ส่วนตัวเองก็ลงมาเมื่อกี้นี้ค่ะสถานีอยู่ตรงนี้ค่ะ สถานีอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็ต้องเข้าตลาดก่อน ต้องเข้าตลาดก่อนเข้าบ้านนะคะ ซื้อเพื่อซื้อซื้อของตุนนะคะ ทุกคนฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดเหมือนกันแต่ว่า อ่ารถไม่ไปนะคะรถจะไปอีกที่หนึ่งแล้วก็มันสามารถที่แบบว่าเดินไปได้แป๊บเดียวนะคะ แล้วรถมา ตอนนี้แบบเดินก็ระวังเพราะว่ามันช่วงเลิกงานเนาะช่วงเลิกงานคนกำลังเลิกงาน เดี๋ยวไปตลาดด้วยกันนะคะ โอ้ขายดีมาก จ้ะเอาเอาสำหรับตำส้มตำอะค่ะ แล้วก็เอามะละกอลูกหนึ่งถั่วได้ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเอามะละกอ ค่ะมะละกออยู่นี่นะคะเดี๋ยวจะไปตำส้มตำค่ะทุกคน เก็บไว้ตำส้มตำ ลูกไหนดี นะคะก็ไปซื้อบรอกโคลีด้วยนะคะ ซื้ออะไร ถั่วพูนี่สวยอะค่ะ ตลาดด้วยบวก ก็จะหมดนะ อ๋อคะน้ามันต้นเล็กอะทุกคน ก็โอเคอยู่เนาะก็พอทานได้แหละเดี๋ยวจะเอาไปทำผัดซีอิ๊วค่ะ เอาต้นเล็กๆนะคะเอาไป ผัดซีอิ๊วค่ะ ดูสิ เอาสองสามร้อยแล้ว แล้วก็เอาผักกาดร้อยหนึ่งกินกับส้มตำ นะคะวันนี้ บางทีก็อยากถ่ายสตอด้วยนะ เดี๋ยวป้ากำลังคิดตังค์ให้ คิดเร็วมาก ไม่ทันเหรอไม่เป็นไรค่ะป้าเอาเลยค่ะหนูรอ จ้า มีมะเขือเทศกับมะละกอด้วยจ้า ร้อยหนึ่งแล้วก็มีมะเขือเทศด้วยมีมะละกอด้วยหนูจะไปทำส้มตำร้อยหนึ่งจ้าจ้าร้อยสามสิบ เมื่อกี้หนูหยิบไปแล้วนะคะ เดี๋ยว <laughs> โอเค ไปแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะได้ผักมาแล้วก็ทานได้หลายวันนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวเดินไปขึ้นรถก่อนนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นโลตัสเล็ก เดี๋ยวเดินไปขึ้นมอไซค์วินฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปขึ้นมอไซค์วินฝั่งตรงกันข้ามนะคะทุกคนอันตรายมากนะเดี๋ยวนี้ ต้องระวังรถดีๆนะ เดี๋ยวไปรอรถตรงนี้ค่ะ อ่ะพี่เขาแกว่งแขนรอแล้ว
โอเค กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน พอกลับถึงกลับถึงบ้านแล้วก็อาบน้ำเลยค่ะ อาบน้ำสระผมเลยนะคะ ก็แบบมันรับตัวเองไม่ได้ไงคะทุกคน เพราะว่าเรามาจากตลาดใช่ไหม ก็เลยอาบน้ำสระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ว่าวันนี้ได้ผักอะไรมามั่งนะคะ <laughs> มีเด็ก มีเด็กมา อันนี้ค่ะทุกคนเป็นผักครอสนะคะ ผักกาดครอสนะคะ สามสิบบาท สามสิบบาท แล้วก็ได้ นั่นแหละค่ะที่เห็นน่ะ ก็จะมีอะไรคะ มีคะน้า มีถั่วฝักยาว มี อ่า กะหล่ำปลี แล้วก็มีมอคคอลี่อะค่ะ แล้วก็มีมะละกอ เดี๋ยวจะทำส้มตำอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะทำส้มตำ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะทำผัดซีอิ๊วด้วยนะคะ วันนี้ ก็ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณจริงๆที่ให้โอกาสนะคะ แล้วก็ อ่า มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ จากปากหวานตลาดสดค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ